สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ขู่สู่คน พบพอกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหกแปด จ้า เอาภาพดอกไม้สวยๆงามๆฝากพี่ต้อนน้องช่วงอากาศเช้าๆจ้ะ สดชื่นพี่น้องคนมักดอกไม้เห็นแล้วก็สิสดชื่นค่ะ มักชมเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อเป็นตัวเลขจากมาดามสวีเดน บอกเลยว่าเลขบนอย่างเดียวบ่ว่าเลขวิ่งบ่ว่าเลขติดบน เข้าคู่งวดพี่น้องยังบ่หลุดจ้ะ แล้วก็เป็นตัวเลข FC นะคะ FC ใจดีเด้อค่ะ เป็นงวดเลขในคลิปเดียวคลิปนี้ละจ้ะ เอาให้พี่น้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสิไปนำไปลงทุนเพราะว่าสาบนาจะบรรยายในคลิปจ้ะก็ถือว่า FC ใจดีเพิ่นก็อยากให้ลงเนาะค่ะนำมาแบ่งปันเพิ่นว่าเดินดีสามงวดติด เนาะค่ะสามตัวแตกก็มีสามตัวโตดก็มีเข่าบนลังก็มี ก็ถือว่าตัวเลขเพิ่นน่าจับตาสาบนาก็เลยหยิบยก มาเว้ามาฝากพี่ตอนน้อง จ้ะ ก็ถือว่าคลิปแรกจ้ะแต่ก่อนสิไปเบิ่งของ FC ใจดีสิให้เบิ่งของอ่าทางคุณแม่มาดามสวีเดนก่อนเด้อค่ะทางมาดามสวีเดนนี่เลขเพิ่นนี่งวดมังหัน เลขวิ่งหลุดพี่น้องแต่ว่าเลขครบบน เลขหกลงลางค่ะเลขสามไปอยู่หลักร้อยก็ถือว่าเลขเพิ่นหนีไปอยู่หลักร้อย ตลอดเลยค่ะ สองงวดสามงวดแล้ว แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดจับตาดีๆบ่พลาดดอกจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะ ก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวนาเด้อค่ะ สามารถทักทายมาได้ ค่ะอยากแบ่งปันก็ทักทายมาได้เด้อ FC จ้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะเพราะว่าคลิปนี้มีสอง อาจารย์สองเซียนจ้ะเอาก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่ของมาดามสวีเดนไปเบิ่งงวดสถิติงวดเก่าก่อนค่ะค่าผู้ลังคนพลาดเนาะ ค่ะอันนี้เป็นสถิติงวดเก่าของอ่าทางคุณแม่มาดามสวีเดนเด้อพี่น้องค่ะ ปกติแล้วเลขเพิ่นจะเป็นชุดบนพี่น้องค่ะแต่ว่าเบิ่งเนี่ยให้หกเนี่ยไปสองหกหลังมาครบบนไปหลักร้อยแต่เลขวิ่งเพิ่นหลุด จ้ะเพิ่นสิปล่อยมาแบบนี้อีกเด้พี่น้อง จ้ะปล่อยแบบนี้เลยค่ะวิ่งกับอ่ามาครบบนแต่ว่าเพิ่นบ่ประกบคู่ให้เด้อ ค่ะให้พี่น้องอ่าแฟนช่องลองประกบคู่เอา ตามที่เพิ่นบอกมักชุดใดค่อยจัด ค่ะเอานี่ค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะเพิ่นส่งมาให้สาวบานา เนี่ยจ้ะ อันนี้ในงวดวันที่ หนึ่งสิงหาหกแปดเด้อจ้ะ มาครบนี่มีหกมีแปดมีเก้าจ้ะเลขวิ่งมีศูนย์กับสอง โอ้มักคักค่ะเลขสองติดสองนี่สาวนามักเด้จ้ะ หรือ FC สิจับเนี่ยค่ะสองแปดสองเก้าสองหก ถ้ามักหลักสอง ก็จะมีแค่นี้ถ้ามักหลักศูนย์ก็หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ แต่ว่าบ่จับคู่ให้เด้อค่ะ เอาเฉพาะเลขวิ่งกับมาครบเอามาฝากคือเก่าเพราะว่าทางคุณแม่สวีเดนนี่เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ ค่ะให้สาวนาเอามาแบบนี้ก็สิแบบนี้แต่ว่าให้ FC ประกบคู่เอาแล้วก็ไปหาเลขตัดตัวใดดับก็ตัดออกเอาก็สิน้อยกว่าเก่าแต่ว่าถ้าเป็นสองแปดนี่โอ้สาวนามักคัก เอาค่ะเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้เด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ มาดามสวีเดนคุณแม่สวีเดนในงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกแปดวิ่งบนเนาะค่ะฟันไปที่ศูนย์กับสองจ้ะหลักร้อยมาได้ สิบหน่วย จ้ะแล้วก็มาครบบนเด้อค่ะมีแปดมีเก้ามีหก มีแปดมีเก้ามีหก ติดเก้าไว้กะงามเด้พี่น้องค่ะอันนี้ชุดบนเด้อเพิ่นมีแต่เลขชุดบนจ้ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดเก่าพร้อม FC ก็สิได้เปรียบเทียบกัน ประมาณนี้ ค่ะ จับใส่จังซี่ก็ได้สองหกสองเก้าสองแปด แปดศูนย์เออแปดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ จ้ะก็มีประมาณนี้ค่ะเลขบ่หลายหางเด้อค่ะ เฉพาะบนไหมค่ะสาบนาก็ว่าเป็นตาน้ำไปลงทุนอยู่เด้เพราะว่าเลขเพิ่นก็สุดยอดสุดปังคือกันจ้ะ วิ่งเพิ่นนี่ก็ หลุดน้อยหลุดยากบางเทื่อก็แล่นลงลางค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นเอ่อ FC ตัวยงของเพิ่น ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองซื้อเองจ้ะเพิ่นก็แบ่งปันมาเป็นแค่แนวทางเนาะช่วงนี้เพิ่นก็จะอ่าเก็บ ผลไม้ขายเพิ่นก็เลยยากแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ว่าส่งตัวเลขมาให้อยู่ก็บ่เป็นหยังค่ะขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก แต่ว่าอันนี้เป็นมาดามสวีเดนเด้อค่ะ ตัวเลขชุดนี้ต่อไปสิให้เบิ่งตัวเลขของ FC ใจดี ส่งมาฝากพี่ตอนน้องเป็นงวดแรก ค่ะคลิปนี้เบิ่งดีๆฟังดีๆค่ะเพราะว่ามีตัวเลข FC ใจดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นงวดแรกคลิปแรก จ้ะเดี๋ยวเด้อค่ะสาบนาหา ลิงก์หาไลน์ให้ FC ก่อน เนี่ยจ้ะอยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ เขามาสามงวดติดแล้วเพิ่นว่าค่ะ เขาบนล่างก็มีสามงวดติดจับคู่ให้สองตัวบ้างเนาะค่ะเข้าโต๊ดบ้าง เอาก็ถือว่าเดินดีเพิ่นให้ F เอ่อเพิ่นให้สาวนาเอามาเว้าฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะก็เลยเว้าให้ FC ฟังก่อนค่ะเป็นงวดแรกอ่างวดสองงวดสามถ้าแม่นเดินดีจังใดเดี๋ยวเพิ่นสิให้สัมภาษณ์เด้อค่ะก็เอาไปพิจารณางวดแรกก่อน ค่ะตามนี้เลยค่ะเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบก็เพิ่งมีเวลาเอามาลง นี่ค่ะเพิ่นใส่ชื่อว่า FC ใจดีเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหา ชุดบนเด้อค่ะ ชุดบนเพิ่นให้มาแบบนี้จ้ะติดบนมีเก้ามีหามีสาม สามตัวสามเก้าหกสามเก้าศูนย์สามเก้าเอ่อสามสองเก้าและสามหกศูนย์ สองตัวตัดให้เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าสามห้าศูนย์ห้าสาม ประมาณนี้จ้ะเฉพาะเลขล่างจ้ะมานี่ไปเลขล่างเด้อค่ะวิ่งที่สี่กับเจ็ด หกสี่เก้าสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดหกและเจ็ดเก้าจ้า อันนี้ชุดล่าง โอ้เลขงามเด้พี่น้อง ค่ะเดี๋ยวสามนาจะเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่เพิ่นนำมาแบ่งปันเนาะจ้ะงวดแรกของ FC ใจดีเนาะค่ะนำมาแบ่งปัน ค่ะ เอาทวนให้ฟังแล้วก็เขียนให้ละเอียดเลยจ้ะ FC ใจดีหนึ่งสิงหาหกแปดบนติดบนนี่มีเก้ามีหามีสาม สามตัวนี่ติดจังใดก็ได้เงิน สามตัวมันจับให้เก้าหกเอ่อสามเก้าหกสามเก้าศูนย์สามสองสามสองเก้าและสามหกศูนย์จ้ะ สำหรับสองตัวนี่เพื่อนให้มาที่เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าสามห้าศูนย์ห้าสาม เลขงามพี่น้องค่ะผู้ใดมักติดเก่าจัดเลยค่ะเก้าหกนี่ไปชนกับอ่าเส้นปากช่อง จ้ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะวิ่งไปที่สี่กับเจ็ดจ้ะหกสี่เก้าสี่แล้วก็ เจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้างวดแรกค่ะรวยๆปังๆเอา FC ใจดี แบ่งปันมาเป็นงวดแรก จับตาดีๆค่ะหรือผู้ใดท่านได้มั่นใจเพิ่นกะจับตาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะเอามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่าเป็นตา จับตาตัวใดแน่หรือว่าบ่มัก กะ จอบซ้อมก่อนก็ได้ค่ะจากงวดเนาะค่ะงวดสองงวดสามก็ค่อยตามเพิ่นก็ได้ค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำใจแบ่งปันเนาะ ค่ะ โอ้เลขงามเด้อพี่น้อง เก้าสี่นี่ไปสนกับของอ่ะหลวงพี่มีเซน เก้าสามกับส้นของหลวงพี่มีเส้นสามเก้าเก้าสามเก้าสี่สี่เก้า โอ้เป็นตาจับตาค่ะพี่น้องค่ะ เอาแคปหน้าจอจ้าฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อคลิปนี้เป็นตัวเลขของมาดามสวีเดนกับ FC ใจดี ค่ะฟังให้เข้าใจพร้อมก่อนจะนำไปลงทุนจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่อง เอส ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปของสาบานาได้เลยจ้ะ สามารถทักทายมาได้พร้อมเอาคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ขู่สู่คุณเงินไหลกองทองไหลเขาไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า